สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนมารีวิทยา Ladies and gentlemen, welcome to มารีวิทยา School. 尊敬的女士们、先生们，欢迎来到มารีวิทยา学校โรงเรียนมารีวิทยาเป็นโรงเรียนเอกชนสายสามัญศึกษา สังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีครับ มารีวิทยา School is a private school. It is one of the Rovers of the Cross of the Chanthaburi School. 玛丽维提亚学校是一所私立学校，它入学于จันทบุรี爱的十字架学校。โรงเรียนในสังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีมีทั้งหมด เจ็ด โรงเรียนด้วยกันครับ Rovers of the Cross of the Chanthaburi School, there are seven schools. 该校在泰国总共也是一所学校。โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนยอแซฟวิทยาท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนมันดานุสรณ์จังหวัดตราด โรงเรียนมารีวิทยาศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี โรงเรียนมารีวิทยากบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี และโรงเรียนลำแบพิทยาลัย จังหวัดจันทบุรี โรงเรียนมารีวิทยาตั้งอยู่เลขที่ หกสิบหก ถนนแก้วพิจิตร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี มารีวิทยา School is located at sixty-six แก้วพิจิตร Road หน้าเมือง เมือง District ปราจีนบุรี ที่นี่เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ It cater Kindergarten one to three, Primary one to six to Secondary six. 学校设有幼儿园一到三年级，小学及初中一到六年级。ปัจจุบันท่านซิสเตอร์ดรอัชราสุพิบูลดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับ Sister Doctor อัชราสุพิบูล is the director of the school. 学校的校长是修女ดรอัชราสุพิบูล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน ครู หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน และนักการภารโรง ยี่สิบเก้า คนครับ The school year twenty sixteen to twenty seventeen, there are one thousand nine hundred eighty-nine students, one hundred fifty-four teachers, and twenty-nine staff. 二零一六至二零一七学年，学校共有一千九百八十九名在校学生，一百五十四名教师以及二十九名教职工。คุณธรรมนำการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคม เป็นปรัชญาของโรงเรียนเรา และทุกโรงเรียนในสังกัดคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีครับ The philosophy of the school: Education to virtue for personal and social well-being. 学校校训是通过美德教育，促进个人和社会良好发展。
โรงเรียนมารีวิทยาของเรา มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกของการเป็นพลเมืองไทย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เทคโนโลยี และการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร พัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพสู่มาตรฐานสากล มีทักษะชีวิต และดำรงตนได้อย่างมีความสุข Vision Marivithaya School aim to develop students to become a good person with morals, ethics, values, and a sense of being Thai citizens, then traveling with a strategy of sufficient economy and concern about the society and environment. Moreover, achieving excellence in academic, technology and the use of foreign language for communication, becoming self-reliant with a world-class standard, and finally having lifelong skills that will allow them to live in happiness. 学校使命，玛丽维提亚学校旨在培养学生成为有道德、有正确价值观以及泰国公民所认可的人。之后，通过正确的方法实现经济自主，关爱社会、关注环境。此外，在学业、科技以及外语交流方面有杰出表现，再通过世界领先水平的方法实现自我价值。最后，获得收益终生的技能，使其获得幸福生活。โรงเรียนมารีวิทยาของเราให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้รูปแบบสเต็มศึกษา และในการทดสอบระดับชาติปีการศึกษาที่ผ่านมา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนมารีวิทยาของเรา มีผลคะแนนโอเน็ตเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา Marivithaya School knows the importance of STEM education and the ordinary national education test. Last academic year, Marivithaya School had got average scores higher than the national in every subject, both in primary six and secondary three. ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือศึกษาเพิ่มเติมได้จากทางวารสารมารีแมกกาซีน For more information, contact the main office or check Mari Magazine. 勤联系教务处或浏览学校杂志。 Thank you for your attention. 谢谢您的倾听。ขอบคุณครับ